ใจ
เอาละครับดูที่ว่าดูตามสายตาเริ่มตัดโค้งตัดเหลี่ยมได้ในขณะนี้ดูที่ว่าขวัญกำลังใจขวัญกำลังใจของพรเมธีแต่ขวัญไก่ทองไม้หนึ่งไม่พลาดมาแล้วเอาแล้วเว้ยดูที่ว่าไก่ทองสองอัตลักษณ์เอาวางหมดไปหมดไม่หมดหมดไม่หมดไก่ทองไก่ทองไม่มีขึ้นมาไก่ทองไม่มีขึ้นมาดูที่ว่าพรเมธีหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นดูด้วยสายตาพรเมธีวัฒโลทำได้ในชิงเหนียวมาก่อนทำได้ในตีแรงแสงมาก่อนล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงไก่ทองสอเทิดนาวะเรือนี้เรือนี้วัดหัวดงไล่ก่อนขอจะตามติดทันหรือไม่ทันดูด้วยสายตาพรเมธีคุมสถานการณ์ได้ก่อนเลย
ถ้าอย่างนี้พี่น้องชาวทะเลเริ่มหายใจได้ลงปอดหายใจได้ชื่นอกชื่นใจเพราะว่าพรเมธีนำมาประมาณครึ่งลำเรือในขณะนี้เดี๋ยวก็ตีไก่ทองเลยดูซิว่าไก่ทองนาดีวัดหัวดงขวัญใจไม่ไม่หัวดงรองสงกายสอสอห้านาทีหักไว้งานนี้พรเมธีกับตันเอ็มหนีมาแล้ว กอดแล้ว กอดแล้วแซงได้ไม่ได้กอดแล้วแซงได้ไม่ได้ไก่ทองก่อนด้วยไก่ทองก่อนแล้วพรเมธีหนีอยู่พรเมธีหนีเมธีหนีเมธีหนีแล้วแล้วพรเมธีก็หนีเข้า เส้นชัย